ธรรมปริทัศน์สอง อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่สอง โดยพระธรรมเมธาภรณ์ พระแบบฐิตญาโณ จตุกะหมวดสี่เรื่อง อริยวงศ์สี่ ปฏิปทาของพระอริยบุคคลผู้เป็นสมณะ เรียกว่าอริยวงศ์ท่านจำแนกออกไปเป็นสี่ประการ อาศัยหลักการประพฤติปฏิบัติคือ สันโดษด้วยจีวรหนึ่ง บิณฑบาตหนึ่ง เสนาสนะหนึ่ง ตามมีตามได้ และยินดีในการเจริญกุศล คือเพิ่มพูนความดี และยินดีในการละอกุศล คือบรรเทาลดละความชั่วลงไป ในทางพระพุทธศาสนานั้นได้ยกย่องสันโดษคือความยินดี ในปัจจัยตามมีตามได้ เป็นการยินดีตามกำลังของตน เป็นความยินดีในสิ่งที่ตนได้มา และยินดีตามเหมาะตามควรแก่ฐานานุรูปของตน ก่อให้เกิดผลเป็นการแสวงหาปัจจัยสี่ ในทางที่ชอบที่ควร แม้จะได้ปัจจัยสี่ที่พิเศษอย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นการได้มาในทางที่ไม่ชอบไม่ควร ท่านผู้ประพฤติปฏิบัติตามอริยวงศ์จะไม่รับปัจจัยเหล่านั้น การแสวงหาปัจจัยทั้งสี่ประการ ได้มาอย่างไรก็ยินดีอย่างนั้น เป็นปฏิปทาหลักในการปฏิบัติ เพื่อขัดเกลาจิตใจของตนเอง เมื่อไม่ได้ก็ไม่ทุรนทุรายเดือดร้อน เมื่อได้มาก็ไม่เพลิดเพลินยินดี ยึดติดอยู่ในปัจจัยเหล่านั้น และบริโภคใช้สอยไปตามสมควรแก่ฐานะ อะไรจะแจกแบ่งให้คนอื่น ก็มีการแจกแบ่งกันไป เพื่อเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่บุคคลเหล่านั้น ในเมื่อปฏิบัติได้แล้วก็ไม่ไปยกตนข่มคนอื่น เป็นผู้สันโดษในจีวร บิณฑบาต เสนาสนะดีกว่าคนอื่น เพราะตนปฏิบัติดีกว่าคนอื่น เพราะมีพื้นฐานความสันโดษ คือยินดีแม้ในความดีที่ตนกระทำไปได้ ความยินดีในการเจริญกุศลและการละอกุศลนั้น ได้แก่ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองขึ้นไป ให้สัมผัสคุณธรรมของธรรมะที่สูงขึ้นโดยลำดับ ซึ่งจะต้องอาศัยการเพิ่มพูนกุศลขึ้น และการลดอกุศลลงจนกว่ากุศลจะสมบูรณ์เต็มที่ และอกุศลหมดไปอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลในชั้นนั้นๆ ตามที่แสดงไว้ในตอนต้น จบเรื่องอริยวงศ์สี่ วันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด